สวัสดีค่ะ ที่ข้างหน้าตรงนี้เจจะปลูกฟักนะคะ เจหยอดเมล็ดไปแล้วค่ะ พามาดูนะคะ นี่ กำลังโตค่ะ กำลังงอกเลย หญ้าจะรกมาก แยกไม่ค่อยออกระหว่างหญ้ากับต้นฟักอ่อน สวัสดีครับ เสียงนกขุนทองค่ะ สวัสดีครับ ทอง พูดเร็ว สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาอัปเดตฟักที่เจปลูกค่ะ แยกไม่ออกเลยไหนต้นหญ้าต้นฟัก เดี๋ยววันนี้มาถอนหญ้าใส่ปุ๋ยค่ะ หลุมนี้ขึ้นต้นเดียว เดี๋ยวจะถอนหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักค่ะ นู่นกองปุ๋ยหมักเจ สวนเจจะรกๆหน่อยนะคะ หลุมนี้เจใส่ปุ๋ยหมักไปหลายวันแล้วค่ะ ก็เลยงาม นี่ค่ะกองปุ๋ยหมัก พามาดูต้นฟักค่ะ ฝนตกทุกวันเลย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นี่ค่ะ น่าสงสารมาก ต้นเริ่มโตแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยหมัก แล้วงามมากค่ะ เขียวโตเลยต้นฟักเจยาวแล้วนะคะ กำลังยืด เดี๋ยวเจต้องทำค้างให้ละค่ะมาแอบดูหนอนค่ะ กำลังจะห่อตัวนะคะ เอาตัวรอดจากนกค่ะ เพราะถ้าไม่ห่อตัวเดี๋ยวนกไม่เห็นนกก็จิกหนอน หนอนน้อย นี่ค่ะ กินใบขมิ้นเสร็จราบเรียบเลย นี่ เดี๋ยวเขาจะห่อแบบนี้นะคะ ข้างในนี่มีตัวหนอน นี่ค่ะ กินจนเกลี้ยงเลย อันนี้ต้นขมิ้นนะคะก็ปล่อยให้เขากินไป เริ่มปักเสาทำโครงร้านให้กับฟักแล้วค่ะ พามาดูต้นฟักค่ะ มีแต่หญ้า แอนแอนแอนเห็นไหมคะ เป็นลูกหนึ่งค่ะ ลูกใหญ่ด้วย สวัสดีครับ นกขุนทองค่ะ นี่ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเสียหรือเปล่า ร่องรอยแมลงเจาะด้วย โอ้ยการปลูกฟักครั้งแรก เป็นหนึ่งลูก ปลูกแบบธรรมชาติเลยค่ะ นู่น ตัวดีเลยหอย